ไม่เคยคิดตัวเองจะซื้อสินค้าประเภทนี้หนึ่งมันถูกมันคุ้มค่าคุ้มราคาสองก็คือมันก็คือแค่ปรับเปลี่ยนจากความต่ำความสูง สวัสดีครับวันนี้หลังจากที่เราแกะกล่องไปโดยที่พี่เมธช่างแกะสินค้าไปเรียบร้อยแล้วเป็นสิ่งที่กำลังบอกว่าไม่เคยคิดและไม่เคยนึกภาพเลยตัวเองจะซื้อสินค้าประเภทนี้ เนื่องจากสินค้าในตลาดเลยคุณจะดู ลาซาด้า Shopee หรืออะไรก็แล้วแต่มันเป็นสินค้าที่แพงมากราคา 15,000 ราคา 17,000 บางที่เปลี่ยน top ได้ top คือด้านบนบางที่ก็เขาเรียกว่าอะไรมีมอเตอร์2ตัว1ตัวอะไรก็แล้วแต่เพราะนั้นคือไม่รู้สึกเลยที่ว่าอยากได้เพราะว่ามันเป็นสินค้าที่แพง ทุกคนก็จะอ้างว่ามันเป็น ปรับสรีระเนื่องจากถ้าเกิดคนตัวสูงปกติมาตรฐานของโต๊ะจากพื้นถึงขอบโต๊ะเนี่ยอยู่ประมาณที่70เซน หรือ75เนี่ยกำลังดีเพราะฉะนั้น จากถึงเนี่ยประมาณ70เซนก็เป็นโต๊ะทั่วๆไปก็ประมาณนี้ ไม่เกิน80เซนไปมันจะสูงไปเพราะฉะนั้นบางคนสรีระยาวช่วงบนยาวช่วงล่างสั้นอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งโต๊ะเก้าอี้มันปรับได้ก็จะมั่งทำงานเมื่อยเขาก็จะมีโต๊ะประเภทนี้ขึ้นมาซึ่งโต๊ะประเภทนี้คือเอามอเตอร์ใส่เข้าไปมอเตอร์ก็หมุนฟันเฟืองฟันเฟืองก็ยกขึ้นเพราะนั้นฟันเฟืองก็จะถูกหมุนด้วยมอเตอร์บางคนบอกมีมอเตอร์2ตัวดีกับ1ตัวไหมจริงๆมันมีค่าเท่ากันเพราะฟันเฟืองมัน เลื่อนขึ้นไปแล้วมันกดลงไม่ได้มันต้องใช้แรงจากมอเตอร์เป็นตัวดึงลงเพราะนั้นเวลา ตัว top ถูกยกขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วเอามือกดก็ไม่ลง ดึงปลั๊กออกก็ไม่ลงเพราะมันล็อกโดยอัตโนมัติต้องใช้มอเตอร์หมุนเพราะฉะนั้น1ตัว2ตัวก็คืออาจจะเพิ่มแรงรับได้เยอะขึ้นในกรณีที่คุณจะไปนอน บนโต๊ะคุณต้องน้ำหนักคุณสูงคุณอาจจะยกไม่ขึ้นเพราะฉะนั้นไอการที่มีมอเตอร์2ตัวก็จะมีแรงยกมากขึ้นซึ่งจำเป็นหรือเปล่าก็ต้องไปชั่งน้ำหนักดูในการซื้อ แต่ที่ท้ายที่สุดตัดสินใจซื้อมาเพราะว่ามันไม่น่าเชื่อแล้วมีโต๊ะประเภทนี้อยู่บนโลกนี้ในราคาที่ถูกมากถูกกว่าไม่เคยคิดมาก่อนถูกกว่า3เท่าตัวในท้องตลาดนะครับเมื่อประกอบเสร็จแล้วปุ๊บมันก็ที่เรียกว่าง่ายมากแล้วหน้า top เนี่ยถ้าเกิดคนมีความรู้นิดนึงก็สามารถเปลี่ยนหน้า top เองได้เพราะมันเป็นไม้2ชิ้น คนที่เอาจะทำเป็นไม้ชิ้นเดียวก็ได้มาทำเป็นหน้า top เป็นไม้สักหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่ง ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าจะต้องมาซื้อตัวนี้ แต่ <laughs> ซื้อได้เพราะโอ้ราคามันจูงใจมากเลยไม่มีโต๊ะไปดูโต๊ะธรรมดาราคาเท่ากับตัวนี้เลยคุณไปดูเองแล้วกันว่าราคาเท่าไหร่นะเราไปบอกราคาแต่ว่าถูกมากถูกจนต้องซื้อนะนี่เราพอได้อุปกรณ์ประกอบเรียบร้อยเราก็มีตัวคอนโซลคือตัวปุ่มที่เป็นเมนูด้านล่างเนี่ยนะเมนูด้านล่างนะซึ่งเวลาเสียบปลั๊กปุ๊บเสียบปลั๊กได้ตลอดเวลา มีหัวปลั๊ก มีตัว เนี่ยสวิตช์ที่ปรับเนี่ยเปิดปิดนะสวิตช์ มี72เขาบอก72คือจากพื้นถึงตัวมัน72แล้วก็ปรับขึ้นไป ไม่เหมาะสำหรับเด็กนะต้องบอกไม่เหมาะสำหรับเด็กจริงๆ ถ้าใครซื้อตัวนี้มาอยู่ในบ้านที่มีเด็กรับรองว่ามีโอกาสที่กดเล่นกดแล้วเอาด้ายไปพันหรือเสื้อผ้าไปพันในตัว มอเตอร์ที่หมุนตัวแกน มันจะดึงผ้าเข้าไปเลย <laughs> อันตรายมาก กดปล่อยหยุด ดังนั้นจะหยุดที่ไหนก็ได้ถ้าสรีระคุณสูงคุณอยากยืนทำงาน คุณก็กด ประมาณนี้ถ้าคุณอยากจะเตี้ยอีกหน่อยเพราะว่าคนตัวไม่สูงนักก็ลงไปอีกหน่อยแล้วแต่ คอมพิวเตอร์ก็อยู่บนโต๊ะประเด็นคือถ้าเกิดว่าโต๊ะคุณมีสายไฟระยงระยางแล้วมันไม่มีสายที่จะหย่อนพอทุกครั้งที่คุณปรับสูงมันจะดึงอุปกรณ์มาด้วยเช่น ตัว PC อยู่ล่างตัวมอนิเตอร์อยู่บนปรับเนี่ยหลุดเลยนะสายหลุดเลยถามรับน้ำหนักได้เยอะไหมค่อนข้างเยอะ ที่ลองทดสอบนี่ก็50กิโลก็ยังยกได้อยู่ แต่ฝืนมากๆสิ่งที่ฝืนมากๆคือหนึ่งอย่างคือถ้ามันไม่ตัดเองมอเตอร์ก็จะไหม้แต่ส่วนใหญ่มันจะตัดเองเนื่องจากน้ำหนักมันเกิน เนี่ยนี่แรงกดก็ประมาณ10กิโลนะ ก็ยังยกขึ้นได้ มีเขาเรียกว่า standard set หมายความว่าโต๊ะธรรมดาทำงานทั่วๆไปดูจากระดับความสูงก็อยู่ที่ประมาณ70ต่ำสุดเข้า72โต๊ะทำงานทั่วๆไปถ้ายืนทำงาน สิ่งที่เราจะบอกว่า1มันถูกมันคุ้มค่าคุ้มราคา2ก็คือมันก็คือแค่ปรับเปลี่ยนจากความต่ำความสูงให้เหมาะกับสรีระบางคนยืนบางคนนั่ง ถ้าเกิดเราซื้อโต๊ะอย่างนี้ราคา10,000 กว่าบาทแล้วมาใช้ตั้งอยู่ที่สูงอย่างเดียวหรือต่ำอย่างเดียววันวันไม่ได้ยกขึ้นยกลงอย่าไปซื้อเสียดายตังค์เพราะฉะนั้น ตัวนี้จะคุ้มมากสำหรับคนที่ต้องเอาไป demo คนชอบทำรีวิวสินค้าคนชอบทำอะไรที่เป็นออนไลน์ stream บนนี้เลยต่ออุปกรณ์ต่อขาต่ออุปกรณ์แล้วก็ใช้ปรับสเกลได้แทนที่จะปรับกล้องเอาก็ปรับโต๊ะเอาอย่างนี้ก็จะดีกว่านะครับอันนี้คือตัวอย่างที่ใช้กัน สิ่งที่ดูต่อไปมาดูมอเตอร์ด้านล่าง วงจรมันก็คือไฟเข้าไฟก็เป็นไฟ หม้อแปลงมีอะแดปเตอร์หม้อแปลงเปลี่ยนไฟประมาณ24โวลต์เอาไฟ24โวลต์ไปเลี้ยงมอเตอร์ DC ที่24โวลต์เพราะฉะนั้นมอเตอร์ DC 24โวลต์จะทำหน้าที่ ขันเข้าไปในเฟืองเฟืองก็จะเป็นเฟืองที่เป็นขบกันเพื่อจะดันตัวเพลา ให้ไปดันเฟืองในขาทั้งสองข้างลองเรากดให้ดู พอล็อกปุ๊บเนี่ย หยุดปุ๊บเนี่ยมันไม่มีทางที่จะกดลงมาได้ต่อให้คุณดึงปลั๊กออก น้ำหนัก 79 กิโลนะฮะ มอเตอร์ตัวเดียว คือก็ไม่รู้ว่าคนที่ซื้อไปบอก2มอเตอร์เหมือนจะขึ้นลิฟต์หรือเปล่าแต่ว่าโอเคน้ำหนัก 79 กิโลก็สามารถที่จะ รองรับโต๊ะแค่มอเตอร์ตัวเดียวในราคาถูกที่สุดในโลกได้นะครับ ที่สำคัญเขามีประกัน1 ปีด้วยไปดูแล้วกันว่าเราซื้อจากที่ไหน ไม่ได้โฆษณาให้เขาเพราะว่าเราไม่ได้ค่าโฆษณาเพียงแต่ว่าเราถึงว่าคุณสมบัติแล้วก็ความเหมาะสม ใน YouTube ของเราก็จะพูดถึงราคามันเหมาะสมกับการใช้กับการลงทุนซื้อมาแล้วใช้บ่อยๆซื้อเหอะแต่ซื้อมาแล้วใช้ครั้งสองครั้งแล้วก็เบื่อหรือซื้อมาแค่เปลี่ยนอิริยาบถจากยืนไปนั่งออกไปข้างนอกดีกว่าหาร้านกาแฟทำงานนะโอเควันนี้ขอบคุณมากครับ